สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Info แหล่งรวมข้อมูลรถใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่เราจะพาทุกคนไปอัปเดตเทคโนโลยี ยานยนต์ดีไซน์ล้ำและการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆก่อนใคร ถ้าคุณคือคนรักรถยนต์ห้ามพลาดกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดสปอร์ตคาร์ที่หลายคนรอคอยกับการกลับมาของตำนานความแรงจากเยอรมัน 2026 Porsche 911 Turbo S รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานพลังความหรูหราและเทคโนโลยีอย่างลงตัว Porsche 911 Turbo S ปี 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตระกูล 911 ไว้อย่างครบถ้วนแต่เสริมความทันสมัยและประสิทธิภาพที่เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่ง สปอร์ตและทรงพลังเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวไฟหน้า LED Matrix ใหม่พร้อมระบบ Adaptive Light ที่สามารถปรับตามสภาพถนนได้อย่างชาญฉลาด ด้านหน้ารถมีการออกแบบกันชนใหม่ที่ช่วยเพิ่มการระบายอากาศและแรงกดให้ดียิ่งขึ้น ช่องรับอากาศขนาดใหญ่และลิ้นสปอยเลอร์แบบ Active ช่วยให้รถแนบถนนในขณะขับด้วยความเร็วสูง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเส้นยาวเต็มความกว้าง พร้อมกับสปอยเลอร์หลังที่สามารถยืดหดได้ตามสถานการณ์ ช่วยเพิ่มแรงกดและความเสถียรเมื่อใช้ความเร็วสูง เครื่องยนต์ของ 911 Turbo S 2026 ยังคงเป็นแบบ 3.8 ลิตรเทอร์โบคู่ 6 สูบนอนแต่ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้กำลังสูงสุดถึง 650 แรงม้า และแรงบิด 800 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 2.5 วินาที ความเร็วสูงสุดมากกว่า 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์เป็นแบบ PDK 8 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมทั้งในทางตรงและทางโค้ง ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งหรือถนนเมือง 911 Turbo S ก็พร้อมพาคุณทะยานไปอย่างมั่นใจ ช่วงล่างของรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างแบบ Active Suspension Management หรือ PASM ที่สามารถปรับระดับความแข็งของช่วงล่างตามลักษณะการขับขี่ได้อัตโนมัติ และยังมีระบบ Rear AXL Steering หรือการเลี้ยวล้อหลังที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในความเร็วต่ำ และเสถียรภาพในความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารยังคงความหรูหรา สปอร์ตและเน้นการใช้งานจริงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแท้คาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมหน้าจอดิจิทัลขนาด 12.6 นิ้วสำหรับผู้ขับและหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 10.9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เบาะนั่งแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง รองรับสรีระทั้งการขับขี่ระยะไกลและการเร่งความเร็วแบบเต็มกำลัง ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose หรือ Burmester ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกพร้อมระบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ ด้านระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยผู้ขับขี่ก็จัดเต็มด้วย Radar Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดบอด ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ทุกเส้นทางมั่นใจยิ่งขึ้น สำหรับราคาคาดการณ์ในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จากแนวโน้มคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 18 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจที่เลือก หากใครที่หลงใหลในความเร็วความแม่นยำและงานออกแบบที่เหนือระดับ Porsche 911 Turbo S ปี 2026 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้ครบถ้วนทั้งบนถนนและในสนามแข่ง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Porsche 911 Turbo S รุ่นปี 2026 หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Car Info เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ